คุณเคยสงสัยไหมครับ สงสัยว่าทำไมคุณถึงเป็นคนหนึ่งที่ยังต้องนั่งอยู่ตรงนี้ ท่ามกลางเพื่อนๆรอบข้างที่ทยอยจับคู่กันไปหมดแล้ว คุณได้ลองทุกอย่างแล้ว คุณออกกำลังกาย พัฒนาตัวเอง เข้าสังคม ลองใช้แอปพลิเคชันหาคู่ทุกรูปแบบ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์เหล่านั้นก็จบลงด้วยคำว่า ไม่ใช่ หรืออาจจะยังไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นเลยด้วยซ้ำ ลองถามใจตัวเองดูนะครับ คุณเคยแอบคิดในใจเงียบๆบ้างไหมว่า หรือว่าฉันมีกรรมเรื่องความรัก คุณสมบัติของคุณก็ดี หน้าที่การงานก็มั่นคง บุคลิกภาพก็ไม่ได้แย่ แถมคุณยังเป็นคนที่มีความรักให้คนอื่นอย่างล้นเหลือด้วยซ้ำไป แต่ทำไม ทำไมคนที่ใช่ถึงยังไม่เดินเข้ามาในชีวิตของคุณสักที มันเหมือนมีกำแพงล่องหนบางอย่างมากั้นคุณไว้ ไม่ให้คุณก้าวข้ามไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ มันเหมือนมีกฎบางข้อของจักรวาลที่คุณทำผิดไปโดยไม่รู้ตัว คำถามที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ สิ่งที่เราเรียกว่ากรรมนั้น มันเป็นเพียงเรื่องของชาติภพที่แล้วจริง ๆ หรือ หรือมันคือรูปแบบบางอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเองในชาตินี้ โดยที่เราไม่เคยตระหนักถึงมันเลย นี่คือสิ่งที่น่าค้นหาที่สุดครับ
เรามักจะโทษโชคชะตา โทษความไม่ยุติธรรม โทษความบังเอิญ แต่ถ้าหากผมบอกคุณว่า กรรมของคนโสดนั้น อาจไม่ได้ถูกเขียนมาจากอดีตทั้งหมด แต่อาจถูกสร้าง และถูกแก้ไขได้ด้วยตัวคุณเองในปัจจุบันขณะละเรื่องจริงที่หลายคนไม่รู้ หลักธรรมคำสอนเรื่องกรรม ไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษ แต่มีไว้เพื่อเปิดเผยความจริง เราจะมาไขปริศนาด้วยกันว่า รูปแบบความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณกำลังดึงดูดเข้ามา โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจล่ะ อะไรคือนิสัยที่กลายมาเป็นกรรมปัจจุบัน ที่ทำให้คุณต้องติดอยู่ในวงจรการเป็นโสดซ้ำๆ เช่น การมีความคาดหวังที่สมบูรณ์แบบเกินไป ความกลัวที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง หรือการเลือกคบคนที่มีปัญหาเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก และที่สำคัญที่สุด เราจะมาหากุญแจที่จะปลดล็อกตัวเอง ออกจากกรรมที่คุณเชื่อว่าคุณแบกรับไว้ได้อย่างไร วันนี้เราจะไม่ใช้ศัพท์บาลีที่ยากเย็น เราจะมาตีความเรื่องกรรมให้เป็นเรื่องของการกระทำที่คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ตั้งแต่วินาทีนี้ เราจะมาเปิดเผยกฎของความผูกพันสามข้อที่ถูกซ่อนอยู่ในหลักธรรม ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าทำไมคนที่ใช่ถึงยังไม่มา และจะเตรียมตัวคุณให้พร้อมสำหรับการพบกับความสัมพันธ์ที่มีความสุข และยั่งยืนได้อย่างไร ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดโทษโชคชะตา และพร้อมที่จะก้าวข้ามกรรมของคนโสดด้วยปัญญา เรามาเริ่มไขปริศนาชีวิตนี้ไปพร้อมๆ กันเลยครับ
เมื่อเราเปิดใจและกล้าที่จะตั้งคำถามถึงกรรมของคนโสดแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำความเข้าใจความจริงของมันกันอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับลูกๆทุกคนไว้ตรงนี้คือ กรรมไม่ใช่คำสาปครับ กรรมคือการกระทำมันคือการลงทุนด้วยความคิดคำพูด และการกระทำของเราเอง ซึ่งจะให้ผลลัพธ์กลับมาเสมอ ปัญหาเรื่องความรักที่เราเจอซ้ำๆ หรือการยังไม่เจอคนที่ใช่เสียทีนั้น แท้จริงแล้วมันอาจไม่ใช่เรื่องของใครที่ไหนเลย แต่เป็นเรื่องของรูปแบบการกระทำภายในของเราเอง ที่ยังต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไข ผมขอพาคุณมาดูหลักธรรมสามข้อ ที่จะช่วยให้เราค้นพบรูปแบบเหล่านั้น และเปลี่ยนกรรมที่คุณไม่ต้องการ ให้กลายเป็นโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตรักครับ ก่อนที่เราจะหาคนอื่น เราต้องเข้าใจหลักธรรมข้อแรกเสียก่อน ซึ่งเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ทั้งหมด นั่นคือ การอยู่กับตัวเอง หนึ่ง อัตตหิตะ การทำประโยชน์เพื่อตนเองอย่างแท้จริง คำว่าอัตตหิตะ ฟังดูเป็นวิชาการ แต่ความหมายง่ายมากครับ คือ ประโยชน์ตน หรือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองอย่างแท้จริง ญาติผู้ใหญ่สอนเสมอว่า จงเติมเต็มถังน้ำของตัวเองให้เต็มก่อน หลายคนคิดว่าการทำประโยชน์ตนคือการหาเงินให้มาก หรือการทำให้รูปลักษณ์ภายนอกดูดีที่สุด การทำประโยชน์ตนที่แท้จริงคือ การทำใจให้สงบและเป็นสุขก่อน ที่จะแบ่งปันความสุขนั้นออกไปให้คนอื่น ลองคิดดูนะครับ ว่าทำไมบางคนถึงดึงดูดคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตยุ่งยาก หรือคนที่ไม่ให้เกียรติเรา
สาเหตุหลักมักมาจากถังน้ำใจเรายังไม่เต็มครับ เมื่อเราขาดความรักและความมั่นคงภายใน เราจะหาความรักจากคนอื่น มาเติมเต็มความว่างเปล่านั้นโดยอัตโนมัติ กรรมคือการกระทำ การกระทำคือการออกไปตามหาความรักด้วยความรู้สึกขาดแคลน เมื่อเราขาด เราจะมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะกลายเป็นคนที่พึ่งพิงความสุขจากคนอื่นมากเกินไป ผลของกรรม คนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็จะเป็นคนที่อยากได้ หรืออยากพึ่งพิงคุณเช่นกัน สุดท้าย ความสัมพันธ์นั้นจึงไม่ใช่การแบ่งปันความสุข แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความขาดแคลนกันและกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะจบลงด้วยความทุกข์ เครื่องมือของอัตตหิตะคือ การอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ ใช้เวลานี้ในการซ่อมแซมจุดอ่อนภายใน พัฒนาความเมตตาต่อตนเอง และสร้างความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะความสัมพันธ์ เมื่อคุณเต็มแล้ว คุณจะไม่ใช่คนที่ตามหาความรัก แต่คุณจะเป็นศูนย์กลางของความรัก ที่ดึงดูดคนที่สมบูรณ์พร้อมเช่นเดียวกับคุณเข้ามาเอง เมื่อเราเติมเต็มตัวเองแล้ว ขั้นต่อไปคือการทำลายกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลักธรรมข้อที่สอง
สอง. อนัตตา การวางตัวตนที่อยากให้เป็นลง อนัตตาสอนเราว่า ทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนที่ถาวรและแท้จริง ในบริบทของความรัก มันคือการวางอัตตา หรือตัวตนที่ปรุงแต่งที่เราอยากให้คนอื่นเห็นลง เวลาเราออกเดท เรามักจะนำเสนอตัวตนที่ผ่านการคัดกรองอย่างสมบูรณ์แบบ เช่น เราต้องดูเป็นคนตลกตลอดเวลา ต้องดูประสบความสำเร็จอย่างไม่มีที่ติ หรือต้องไม่แสดงความอ่อนแอออกมาเลย การกระทำคือการปกปิดความจริง ในทางธรรม นี่คือกรรมของการไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ซึ่งเป็นกำแพงที่หนาที่สุด ลองนึกถึงคนที่คุณเคยคบหาดูใจกันดูนะครับ ในช่วงแรก ๆ ทุกอย่างดูดีมาก แต่ทำไมเมื่อความสัมพันธ์ดำเนินไปสักพัก ทุกอย่างก็พังลง สาเหตุคือ ตัวจริงของคุณเริ่มโผล่ออกมา และตัวปลอมที่คุณสร้างไว้ตอนแรกไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป คนรักของคุณไม่ได้ตกหลุมรักคุณจริง ๆ แต่ตกหลุมรักภาพลักษณ์ที่คุณนำเสนอ และเมื่อภาพลักษณ์นั้นสลายไป ความรักก็สลายตามไปด้วย กรรมคือการกระทำ การกระทำคือการสร้างความคาดหวังที่ไม่มีอยู่จริง ซึ่งจะดึงดูดคนที่มองหาความสมบูรณ์แบบ และแน่นอนว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เมื่อความคาดหวังพังทลาย ความผิดหวังก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆ เครื่องมือของอนัตตาคือ ความกล้าที่จะเปิดเผยความอ่อนแอ จงยอมรับว่าเราทุกคนต่างก็มีข้อบกพร่อง เราทุกคนต่างก็มีความกลัว ความไม่สมบูรณ์แบบของเรานี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่น่ารักและเข้าถึงได้ เมื่อคุณแสดงความจริงใจ คุณจะดึงดูดคนที่รักคุณในแบบที่คุณเป็นจริง ๆ ไม่ใช่รักบทบาทที่คุณแสดง เมื่อเรามีความสุขกับตัวเอง และกล้าที่จะเป็นตัวเองแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการสร้างกรรมใหม่ ที่จะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเข้ามาในชีวิต สาม. ปิยโภชนะ การเลือกอาหารใจที่บริสุทธิ์ ปิยโภชนะในทางธรรมหมายถึง การพิจารณาอาหารที่บริโภคเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ในความหมายทางจิตวิญญาณและชีวิตรัก มันคือการเลือกสิ่งที่นำเข้าสู่จิตใจ หรือการเลือกความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจ เรามักจะเลือกความสัมพันธ์จากความตื่นเต้น ความหลงไหลชั่วคราว หรือความเหงา การเลือกความสัมพันธ์ที่ดีต้องมาจากปัญญา คือการถามตัวเองว่า คนนี้เข้ามาเติมเต็มชีวิตเราด้วยปัญญา เมตตา และความเข้าใจ หรือเขาเข้ามาเพิ่มความยุ่งเหยิงและดราม่า ญาติผู้ใหญ่สอนเสมอว่า จงเลือกคบคนที่คุณอยากเป็น ในเรื่องความรักก็เช่นกันครับ หากคุณต้องการความสัมพันธ์ที่สงบและมั่นคง คุณต้องเริ่มจากการเลิกสนใจคนที่นำพาความวุ่นวายเข้ามา
กรรมคือการกระทำ การกระทำคือการตัดสินใจเลือก ก่อนตัดสินใจคบใคร ให้ใช้เวลาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนถึงความตั้งใจของเขา ไม่ใช่แค่เสน่ห์ภายนอก กฎการเลือก จงเลือกคนที่ช่วยยกระดับจิตใจคุณ ให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณต้องลดมาตรฐานตัวเองลง เพื่อที่จะรักษาเขาไว้ เครื่องมือของปิยโภชนะ คือ การตั้งมาตรฐานความสุข ชัดเจนในสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เขียนรายการ สาม ข้อที่คุณยอมรับไม่ได้ในความสัมพันธ์ เช่น ไม่ซื่อสัตย์ การทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ การไม่ให้เกียรติ และยึดมั่นในกฎนี้อย่างเคร่งครัด มองหาเพื่อนก่อนคนรัก เลือกคนที่คุณสามารถเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันได้ คนที่พร้อมจะเติบโตและเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณ ความรักที่ยั่งยืนนั้นเกิดจากมิตรภาพที่แท้จริง กรรมของคนโสด ไม่ใช่การลงโทษจากอดีตชาติ แต่คือผลของการกระทำในปัจจุบันที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของอัตตหิตะ คือการรักตัวเองไม่เป็น อนัตตา คือการยึดมั่นในภาพลักษณ์ปลอมๆ และปิยโภชนะ คือการเลือกความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อใจ เมื่อคุณปรับเปลี่ยนการกระทำเหล่านี้ คุณก็กำลังสร้างกรรมใหม่ ที่จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอนครับ
เราได้มองทะลุกำแพงที่เรียกว่า กรรมของคนโสด และค้นพบความจริงที่สวยงามว่า กรรมไม่ใช่เรื่องของการลงโทษ แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจและปรับเปลี่ยนการกระทำของเราเอง เราได้เรียนรู้ถึงหลักธรรมทั้ง สาม ที่เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เราเริ่มด้วย อัตตหิตะ คือการเติมเต็มความรักและความสุขภายในตัวเองเสียก่อน เพื่อให้เราสามารถมอบความรักแก่ผู้อื่นได้ โดยไม่ต้องรู้สึกขาดแคลน เราใช้อนัตตาเป็นเครื่องมือในการทำลายภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบที่ปรุงแต่ง และกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ที่เปราะบางและมีเสน่ห์ และเราจบด้วย ปิยโภชนะ คือการใช้ปัญญาในการเลือกความสัมพันธ์ที่เป็นอาหารใจที่บริสุทธิ์ และช่วยให้เราเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ลูกๆทุกคนจดจำไว้ คือคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ในการเดินทางครั้งนี้ และคุณมีความสามารถที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ ผมขอให้คุณมองว่าสถานะโสด ไม่ใช่การรอคอย แต่เป็นโอกาสทองที่คุณจะสามารถสร้างพื้นฐานของความรักที่มั่นคงที่สุดในโลก นั่นคือความรักต่อตนเอง ความรักที่แท้จริงไม่เคยเกิดจากการตามหา แต่เกิดจากการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ที่สมควรได้รับ จงเป็นคนที่คุณรัก และจงสร้างชีวิตที่คุณภูมิใจ เมื่อคุณเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมจากภายใน คนที่เหมาะสมก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติครับ
ผมอยากให้คุณเริ่มสร้างกรรมแห่งความสัมพันธ์ที่ดีทันที โดยสามภารกิจที่ง่าย และเป็นรูปธรรมดังนี้ครับ หนึ่ง. ภารกิจเดทกับตัวเอง กำหนดวัน สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง จงจัดเวลา สอง ชั่วโมง เพื่อเดทกับตัวเอง อย่างจริงจัง ทำสิ่งที่เติมเต็ม อาจเป็นการไปดูหนังคนเดียว ไปร้านกาแฟที่ชอบ หรือทำกิจกรรมที่ให้ความสุขที่แท้จริง โดยไม่ต้องรอใคร เพื่อฝึกฝนให้จิตใจคุณรู้จักการให้ความสุขตัวเอง ซึ่งจะสลายความรู้สึกขาดแคลน และความเหงาไปได้โดยสิ้นเชิง สอง. ภารกิจเปิดเผยความจริง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท้าทายตัวเองในการพบปะผู้คนครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือคนใหม่ จงลองเปิดเผยความอ่อนแอเล็กๆ น้อยๆของคุณออกมาเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่น วันนี้ฉันรู้สึกประหม่าเล็กน้อย หรือฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลยจริงๆ เพื่อฝึกฝนความซื่อสัตย์ตัวตนเอง และทำลายกำแพงล่องหนที่คุณสร้างไว้ เมื่อคุณเป็นตัวจริง คุณจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่จริงใจเข้ามา
สาม. ภารกิจตรวจสอบอาหารใจ ทบทวนในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา คุณใช้เวลาอยู่กับใครมากที่สุด ประเมิน คนเหล่านั้นยกระดับจิตใจของคุณให้ดีขึ้น หรือฉุดรั้งคุณให้รู้สึกแย่ลง จงใช้ปัญญาในการค่อยๆ ปรับเปลี่ยนวงสังคมของคุณ ให้มีแต่กัลยาณมิตร หรือเพื่อนที่ดีที่ส่งเสริมคุณ ความรักที่ดีจะเริ่มต้นจากสภาพแวดล้อมที่ดีครับ สุดท้ายนี้ครับ ความโสดไม่ใช่สถานะที่ต้องแก้ไข แต่มันคือโอกาสที่จักรวาลมอบให้คุณได้เตรียมพร้อมอย่างดีที่สุด ผมขอส่งความรัก ความเมตตา และกำลังใจทั้งหมดไปให้คุณในการเดินทางครั้งนี้ ขอให้คุณมั่นใจว่า เมื่อคุณพร้อมอย่างแท้จริง คนที่ใช่ก็จะปรากฏตัวขึ้นในเวลาที่เหมาะสมที่สุดเสมอครับ คุณคิดว่าหลักธรรมข้อไหนที่โดนใจคุณที่สุด และพร้อมจะนำไปใช้ก่อน คอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังนะครับ แล้วถ้าคุณเห็นว่ามีเพื่อนคนไหนที่กำลังสงสัยเรื่อง กรรมของคนโสดเช่นเดียวกับคุณ ผมขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปัน Podcast ตอนนี้ไปให้พวกเขาได้ฟังครับ ขอให้มีความสุขในทุกวัน และรักตัวเองให้มากๆ สวัสดีครับ